วันนี้มารีวิว วอ วอ อืมวอเจ็ดเสียงวอพูดได้ เจ็ดเสียงสั่งมาจาก TikTok ราคาสองร้อยสามสิบสี่บาทนะครับ เจ็ดเสียง
เนี่ย
นะครับอันแรกครับ ไม่ครับ นี่ ตรงนี้มันตรงกด
เดี๋ยว
กดปึ๊ดแล้วก็พูดได้นะครับ มีเจ็ดเสียง
ก็เป็นสายชาร์จไฟสี่ไงก็ไงเห็นนะ
แล้วก็
ของใครเนี่ยยืมนะ
ของตะวัด
อันนี้
ปีด
ตรงนี้เป็นที่เสียบกับ
โอด
ตัววอของมันนะ ดูตัววอกัน นี่ นะครับ นี่คือ จับตัวจับมัน
แล้วเรานี่แหละกลางมานี่
วอ
วิ่งไป
นี่
อุ้ย
วอสีดำ ดี ซี สิบสองโวลต์ครับ นี่ครับ สายตัวต่อสายตัวนี้ต่อกับตัวนี้ เอาสาย สายเออเอาสายจากเอาสายจากตัววอตัวนี้ เอาสายจากตัววอตัวนี้นะครับ
เฮ้ยกองหน้า
นะครับมาเสียบใส่กับตัวไม้นะครับเอาสายไม้มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเอาสายวอนะครับ
เสียบ
เสียบเข้าไป
เอาบอลหน่อย
เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ เอาสายไฟ ของตัวนี้ครับไปจี้จี้นะครับแล้วก็สามารถพูดได้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้จี้ พูดได้กดเสียงได้นะครับ ผมลองเสียงแล้วนะครับโคตรดังเลยครับ ในราคาสองร้อยสามสิบสี่บาทคุ้มนะ คุ้มอยู่ มีสายมันก็จะยาว ตัวบัว ปากแดง มีตัวใหม่มีเจ็ดเสียง สายสามารถยืดได้ ครับ ตัวยึดนะครับ ตัวยึดตัวนี้ไอตัวยึดตัวของตัวนี้นะ
ใส่ใจกันก็มีความสุขแบบนี้นะครับ
โลโลโอ้ my god โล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 นะครับ
เอนเชียวโกแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
รวมๆถือว่าดีนะครับ ก็จะไป สวัสดีครับ